เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตูนแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มีอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 5 ของการแข่งขันแล้วค่ะ บางทีมนะคะก็แข่งไป 2 เกมแล้วค่ะ บางทีมก็แข่งไป 3 เกมค่ะ แต่วันนี้จะเป็นวันแรกนะคะ ที่เสื้อแข่งเจอร์ซี่ของผู้แข่งขันเนี่ยค่ะ ด้านหลังเนี่ยจะมีทั้งคำรณรงค์และก็ชื่อของผู้แข่งขันค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้จะมีแค่คำรณรงค์อย่างเดียว ทีนี้เรามาเริ่มกันที่ Denver Nuggets กับ
ครับ
OKC Thunder ค่ะ เกมนี้เป็นเกมที่ 2 ของทั้ง 2 ทีม
วันนี้เรามาดู OKC กันบ้างนะครับ ทั้ง 2 ทีมเนี่ยเจอกันมาทั้งหมดเนี่ยเกมนี้เป็นเกมที่ 3 แล้วครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยทั้ง 2 ทีมเนี่ยผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะคนละเกมครับ และสำหรับเกมวันนี้เนี่ย OKC เนี่ยจะไม่มีสำรองตัวเทพของพวกเขาครับ นั่นคือเดนิส โชรเดอร์ครับ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยลาทีมออกไปครับ ไปเฝ้าการคลอดของภรรยาครับ ก็อีกสักพักหนึ่งครับกว่าที่เขาเนี่ยจะกลับมาช่วยทีมได้ แต่อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะมันเป็นแค่เกมการจัดอันดับ ถ้าเกิดเพลย์ออฟเนี่ยและภรรยาคลอดพอดีเนี่ยโอ้โหอันนี้นี่ถือว่ามีผลกระทบกับทีมแน่นอนครับสำหรับคู่นี้เนี่ยนะครับพวกเราเนี่ยอาจจะได้เห็นในเพลย์ออฟรอบแรกก็เป็นได้นะครับเพราะอันดับของพวกเขาเนี่ยคืออันดับ 3 กับอันดับ 6 อาจจะต้องเจอกันในรอบแรก ดังนั้นเกมวันนี้เนี่ยเหมือนเป็นการลับฝีมือลองเชิงกันไปก่อนครับในเกมนี้ก่อนที่จะเป็นศึกใหญ่ในอนาคตครับและวันนี้ครับต้องบอกเลยครับว่าทีม OKC ของพวกเขาเนี่ยก็ยังคงนำโดยคริสพอลครับคริสพอลเนี่ยตั้งแต่ย้ายเข้ามาร่วมทีมกับ OKC เนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ยเขาเทรดมาจาก Houston Rockets พอเทรดเข้ามาเนี่ยโอ้โหลงตัวทุกอย่างเลยครับฟอร์มของคริสพอลเนี่ยก็ดีจนติดออลสตาร์ได้อีกครั้งหนึ่งและเขาก็พัฒนาผู้เล่นน้องๆในทีมเนี่ยรวมถึงคนอื่นๆในทีมเนี่ยให้แบบเข้ากันได้อย่างดี ความสัมพันธ์ในทีมเนี่ยก็ลงตัวอย่างไม่น่าเชื่อจริงๆนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง2คนครับที่เทรดมาตอนที่แลกกับพอลจอร์จเนี่ยนะครับนั่นคือเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์ครับกับดานิโลกาเลนารีทั้ง2คนเนี่ยเล่นได้ดีอย่างสม่ำเสมอเลยครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์ครับวันนี้เนี่ยเขาก็สร้างผลงานได้ยอดเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นการลุยทำแต้มการยิงเนี่ยก็พัฒนาขึ้นชัดเจนมากๆครับหรือจะเป็นการเอาฟาวเก็บแต้มจากจุดโทษเนี่ยเชกิลเจสเนี่ยทำได้ดีมากๆในส่วนการพัฒนาต่างๆของเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์เนี่ยครับส่วนหนึ่งเชื่อว่ามาจากคริสพอลนะครับคอยชี้แนะคอยแนะนำครับในขณะที่ดานิโลกาเรนารีเนี่ยวันนี้ก็ยังช่วยทีมได้อย่างสม่ำเสมอครับไม่ว่าจะเป็นการยิง3คะแนนการลุยเข้าไปยิงระยะกลางเขาก็ทำได้ดีครับทั้ง2ทีมเนี่ยครับต่อสู้กันได้อย่างเข้มข้นมากๆครับแต่จะมีอยู่ช่วง quarter ที่2นิดนึงครับที่ OKC เนี่ยโดน Denver Nuggets เนี่ยนำค่อนข้างห่างครับนำไปถึง2หลักนั่นคือ10แต้มแต่พวกเขาเนี่ยก็ไม่ยอมแพ้นะค่อยๆไล่ค่อยๆบี้แล้วก็กลับขึ้นมาแซงได้นะครับแต่น่าเสียดายแล้วก็พลาดไปอย่างไม่น่าเชื่อครับนั่นคือคริสพอลครับในช่วง 2.9 วินาทีสุดท้ายครับเจ้าตัวเนี่ยได้ลูกโทษนะครับแต่พลาดไปลูกนึงโอ้โหไม่งั้นก็ไม่ต้องต่อเวลาแล้วครับสุดท้ายเนี่ยพอเข้าสู่ช่วงต่อเวลาเนี่ยพวกเขาสู้ Denver Nuggets ไม่ได้จริงๆครับโอ้โหโดนนิโคลาโยคิชเนี่ยใส่เป็นชุดเลยฮะสุดท้ายก็พ่ายแพ้ไปอย่างน่าเสียดายครับและสำหรับผลงานของทีมในวันนี้เนี่ยนะครับเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์ครับ 24 แต้ม 5 rebound ครับ วันนี้ยิง 3 คะแนนไป 3 ลูกครับ เก็บฟาวล์เอาแต้มจากจุดโทษได้ดีจริงๆครับ วันนี้ยิง 11 เข้า 9 ครับ คริสพอล 23 แต้ม 8 แอสซิสต์ยิง field goal 47.1%นะครับ วันนี้พลาดลูกโทษลูกเดียวครับ แถมเป็นลูกสำคัญมากๆครับ ดานิโล กาเลนารีครับ วันนี้ 20 แต้ม 3 rebound 2 แอสซิสต์ครับ ยิงได้ดีทั้ง 2 และก็ 3 คะแนนครับ วันนี้ยิงระดับ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับสำหรับเกมหน้าเนี่ยนะครับ OKC Thunder เนี่ยนะครับจะเจอของแข็งครับ นั่นคือทีมอันดับ 1 ของฝั่งตะวันตกครับ อย่าง LA Lakers ครับ ในเช้าวันพฤหัสนะครับ ตี 5:30 ห้ามพลาดครับ น่าจะสนุกมากๆครับคู่นี้
มาค่ะเราไปดูทางฝั่งของ Denver Nuggets กันบ้างนะคะ
ครับ
เกมแรกเนี่ยเขาเจอกับ Miami Heat นะคะ ดูแล้วเนี่ยเกมนั้นเนี่ยเล่นเหมือนไม่ค่อยมีไฟอ่ะแต่เกมวันนี้ทุกคนมาด้วยความมุ่งมั่นค่ะแม้ทีมเนี่ยจะขาดตัวหลักทั้ง
จริงครับ ดูตั้งใจ
3 คน อย่างจามาล เมอเร่ค่ะที่เจ็บ hamstring หรือกล้ามเนื้อต้นขาหลังนะคะวิลบาร์ตันค่ะเจ็บเข่า แล้วก็แกรี่แฮร์ริสเจ็บสะโพกค่ะ มาในเกมนี้ค่ะพวกเขาบอกเลยค่ะพวกเขาจะไม่ยอมแพ้เป็นเกมที่
ครับ
2 ติดต่อกัน โดยเฉพาะ rookie ของทีมอย่างไมเคิลพอยเตอร์จูเนียร์ค่ะค่ำคืนนี้นะคะ
อืม
ถือว่าเป็นค่ำคืนแห่งอาชีพของเขาเลยค่ะเขาลงสนามถึง
จริงครับ
44 นาที การทำแต้มและการ rebound มากที่สุดในชีวิตการเล่นของเขา
ใช่
เปิดเกมมาเนี่ยช่วยทีมทำแต้มทุกระยะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระยะกลาง ไม่ว่าจะเป็นวงใน เก็บแต้มจากลูกโทษหรือ 3 คะแนนค่ะ วันนี้ทำได้ดีมากๆ เฉพาะเปิดเกมมาครึ่งแรกเนี่ยจัดไปถึง 20 คะแนนแล้วนะคะสำหรับไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์ค่ะ
ใช่ครับ
ถ้าไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวนอีกเนี่ยถือว่าเป็นสมบัติล้ำค่าของทีมไปยาวๆเลยนะคะ
จริงครับ
ในขณะที่พอลมิลซาบค่ะ วันนี้ก็ถือว่ามีบทบาทกับเกมมากขึ้นในวันที่เจอร์มี่แกรนต์ไม่มา
ใช่ครับ
รวมไปถึงมอนเทมอริสการ์ดสำรองค่ะที่ลงมาแทนจามาลเมอเร่วันนี้ก็ทำได้ดีนะคะ
ใช่ครับ
แต่สุดท้ายต้องยกให้กับคนนี้เลยค่ะ หัวใจหลักของทีมอย่างนิโคลาโยคิชค่ะวันนี้เขาจัด
จริงครับ
triple double เป็นครั้งที่ 13 ให้กับตัวเขาเองแล้วก็ให้กับทีมนะคะ วันนี้ลงมาคุมเกมในช่วง quarter 4และในช่วงต่อเวลาได้อย่างดีมากๆ โอ้โห สุดยอดเลยนะคะมิเน่มีการยิงขาเดียวทำแต้มแบบเดิร์กโนวิสกี้ด้วยค่ะ
เห็นไหมครับ อื้อฮือ
โอ้โหทำแต้มนะคะ ส่งให้เพื่อนสร้าง play ค่ะ วันนี้ครบถ้วนจริงๆ ถือว่าเป็นเซนเตอร์ที่ทักษะครบถ้วนจริงๆนะคะ
จริงครับ
คนนี้ ในช่วงต่อเวลามาเนี่ยค่ะ เปิดเกมมาเนี่ยจัดไปกว่า 4 แต้มนะคะโอ้โห
ใช่ครับโอ้โฮนิ่งเลย
ช่วยคุมเกมให้กับเดนเวอร์นักเก็ตค่ะทำให้เดนเวอร์นักเก็ตเนี่ยเอาชนะไปได้ในที่สุด และผลงานของผู้เล่นของทีม rookie ไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์ค่ะ วันนี้จัดไปถึง 37 แต้ม 12 rebound field goal 75%ค่ะ 3 คะแนน 66.7%ลงสนามวันนี้นะคะ 44 นาทีเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ ปกติเด็กคนนี้นะคะ จะเฉลี่ยแค่ 7.5 คะแนนเท่านั้นค่ะ วันนี้มาจริงๆ จัดแต้มมากที่สุดในชีวิตการเล่นของตัวเอง นิโคลาโยคิชค่ะ วันนี้จัด Triple Double นะคะ 30 แต้ม 12 rebound 10 assist แม้ในวันนี้ค่ะ 3 คะแนนจะบอดไม่ลงเลยสักลูกนะคะ ยิงไป 5 ไม่ลงเลยค่ะ แต่ก็ทำอย่างอื่นให้กับทีมได้อย่างดีค่ะสำหรับการทำ Triple Double ครั้งที่ 13 ในวันนี้ของเขานะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่ 2 ร่วมกับเลบรอนเจมส์และก็มีลูกาดอนฉีกค่ะ ที่นำลีกอยู่ตอนนี้นะคะ เขาทำไปถึง 15 ครั้ง จบเกมเดนเวอร์นักเก็ตเอาชนะไปได้ในช่วงต่อเวลา 121 ต่อ 113 และสำหรับเกมหน้านะคะ พวกเขาจะต้องเจอกับซานแอนโทนิโอสเปอร์สค่ะตี 3วันพฤหัสค่ะ โอ้โห สงสารสเปอร์จริงๆค่ะแอดมินเองานหนักอีกแล้วอ่ะ
งานหนักอีกแล้วครับ
เราไปต่อกันที่ศึกการแย่งชิงการเข้าเพลย์ออฟค่ะ แล้วก็มองหาชัยชนะครั้งแรกให้กับตัวเองนะคะ ระหว่าง New Orleans Pelicans กับ Memphis Grizzlies
สำหรับเกมวันนี้นะครับเป็นเกมที่ 3 ของทั้งคู่ครับก่อนหน้านี้ 2 เกมนะครับแม้ว่า Memphis Grizzlies เนี่ยจะอันดับดีกว่า New Orleans Pelicans ก็ตามเนี่ยแต่ก็เป็น
อือฮึ
Pelicans ครับที่เก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด 2 เกมครับและอย่างที่บอกเนี่ยนะว่าสถานการณ์ของ Pelicans ในวันนี้เนี่ย
ค่ะ
ต้องชนะสถานเดียวครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยต้องดิ้นรนเข้าสู่อันดับ 9 ให้ได้เป็นอย่างน้อยจะได้มีโอกาสเล่น
อือฮึ
Play In และก็แย่งเข้าสู่พื้นที่ Play Off เป็นอันดับที่ 8 ครับในขณะที่ Memphis เนี่ยยังโอเคยังมีโอกาสแพ้ได้บ้างนะฮะและสำหรับ
อือฮึ
New Orleans Pelicans นะครับก่อนหน้านี้ 2 เกมเนี่ยการลงสนามของ zion วิลเลียมสันเนี่ยมันเป็นประเด็นมากๆครับเพราะว่า2เกมก่อนหน้านี้เนี่ย
อือฮึ
zion เนี่ยได้ลงรวมกันนะครับประมาณ 29 นาทีเท่านั้นเองซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ไม่ค่อย happy แล้วก็ไม่ค่อยพอใจครับมีการพูดคุยกันภายในทีม zion เนี่ยต้องการลงสนามให้มากกว่านี้ครับโดยเฉพาะช่วงท้ายเกมใน
ค่ะ
quarter ที่4เนี่ยเขาเหมือนกับ เขาต้องการอยู่ในสนามแล้วก็ปิดเกมจบกับเกมแบบสุดท้ายเนี่ยจะต้องยืนอยู่และหลังจากที่มีการพูดคุยเนี่ยนะครับวันนี้ทีมก็ให้โอกาสกับ zion วิลเลียมสันครับให้ลงสนามมากขึ้นในเกมที่ต้องการชัยชนะแบบนี้ครับ
อือฮึ
zion เนี่ยจำเป็นจริงๆและเปิดเกมมาวันนี้ครับอันนี้ต้องชื่นชมเลยครับ All Star ของทีมครับอย่างแบรนดอนอินแกรมโอ้โหเขาก็ยังคงสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับสมกับเป็น
ค่ะ
All Star ของทีมจริงไม่ว่าจะเป็นการยิงระยะกลางการข้ามแล้วก็เคาะยิงหรือจะเป็นการยิง3คะแนนเนี่ยแบรนดอนอินแกรมเนี่ยโชว์ให้เห็นเลยว่า step ของเขาการยิงของเขาเนี่ยมันเข้าที่มากขึ้นเรื่อยๆครับ
ทำได้จริงๆนะคะคนนี้ค่ะ
จริงครับโอ้โหเรียกว่าการเล่นของเขาเนี่ยดีต่อเนื่องแล้วก็มีลุ้นผู้เล่นพัฒนาฝีมือยอดเยี่ยมด้วยนะครับและที่สำคัญครับวันนี้ครับทีมของพวกเขาเนี่ยได้
อือฮึ
zion เข้ามาเสริมในวงในครับวันนี้ลงกว่า 25 นาทีนะครับเก็บวงในเนี่ยโอ้โหวันนี้ช่องชนใช้ความได้เปรียบของร่างกายเนี่ยมีจังหวะหนึ่งโอ้โหชนจามอแรงเนี่ยเปิดพื้นที่แล้วไปวางนิ่มๆสบายๆหรือจะเป็นการข้ามครับที่เขามีพลังกระโดดที่ค่อนข้างได้เปรียบคนอื่นๆเนี่ยไม่น่าเชื่อนะครับตัวท้วมๆแบบนี้เนี่ยแต่พลังกระโดดนี่โอ้โหสุดยอดจริงๆครับคนนี้นี่เก็บแต้มวงในช่วยทีมได้อย่างเยอะจริงๆแต่มันก็ยังมีให้เห็นนะครับว่าความฟิตของเขาเนี่ยบางจุดเนี่ยเขายังเหนื่อยมีอู้ไม่ยอมลงมาเล่นเกมรับทีมนี้ต้องเปลี่ยนออกไปพักให้เขาแบบพักหายใจนิดนึงอ่ะแล้วก็กลับมาสู่ทีมอีกครั้งหนึ่งครับในช่วงท้ายเกมเนี่ยก็คือให้
อือฮึ ค่ะ
zion เนี่ยยืนยาวๆจนจบเกมเลยในส่วนของลอนโซบอลเนี่ยครับไอการยิงของเขาเนี่ยมันก็ยังคงมีปัญหาครับทุกระยะเลยไม่ว่าจะเป็นระยะกลางระยะ3คะแนนหรือแม้แต่ลูกโทษเนี่ยถือว่า
อืม เหมือนความมั่นใจไม่มาเลยนะคะ
ใช่ไม่รู้เป็นอะไรครับตอนนี้นี่ถือว่ายังทำได้ไม่ดีเลยถือว่าแบบต่ำกว่ามาตรฐานของตัวเองที่พัฒนาขึ้นมาแล้วในระดับหนึ่งเนี่ยนะครับแต่ว่าภาพรวมในการเล่นของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการ
อืม ค่ะ
rebound การช่วยป้องกันเกมรับหรือจะเป็นการ assist ให้เพื่อนเนี่ยอันนี้ถือว่าลอนโซบอลเนี่ยยังทำประโยชน์ให้กับทีมได้จริงๆครับในขณะที่ตัวสำรองหลักๆของทีม2คนนะครับอย่าง
อือฮึ
JJ Redick เนี่ย
ค่ะ
รวมไปถึงจอชฮาร์ตแล้วก็แจ็คสันเฮ ทั้ง 3 คนนี้วันนี้ก็ยังโอเคครับ โดยเฉพาะ JJ Redick กับ Josh Hart เนี่ยวันนี้ 2 คนนี้ค่อนข้างโดดเด่น แต่ปัญหาของทีมก็คือการที่จะผสมผสาน Josh Hart ในช่วงท้ายๆเกมเนี่ยในวันที่เขาเล่นดีๆแบบนี้เนี่ยนะฮะสำหรับในจุดนี้เนี่ยถือว่าเป็นการบ้านของทีมเลยครับ เพราะว่าทีมของพวกเขาเนี่ย backcourt เนี่ยมีทั้งจรูฮอลิเดย์มีทั้ง JJ Redick มีทั้งรอนโซบอลจอชฮาร์ตเนี่ยยังไม่รู้จะเอาเข้าไปเสริมตอนไหนในช่วงท้ายเกม
ค่ะ
ถ้าเกิดเพื่อนๆดูเนี่ยก็จะเห็นจอชฮาร์ตเนี่ยโดนเปลี่ยนตัวออกไป อันนี้ก็ถือว่าโอกาสในการเล่นของเขาเนี่ยมันยังค่อนข้างน้อยนิดนึงครับ และสำหรับเพลิแกนส์ที่ในช่วงท้ายเกมเนี่ยนะครับมี zion วิลเลียมสันเนี่ยยืนช่วยอยู่เนี่ยยืนค้ำอยู่แบบนี้เนี่ยพวกเขาเนี่ย
ค่ะ
run ปรูดเดียวครับ 12-6 คว้าชัยชนะปิดเกมไปได้แบบนิ่มๆเลยนะครับช่วงท้ายเกมเนี่ยและผลงานของทีมในวันนี้ครับแบรนดอนอินแกรมครับ 24 แต้ม 7 rebound 5 assist ยิง field goal 50%ครับถ้าไม่นับเรื่อง turnover ที่เหลือเนี่ยเขาทำได้ดีมากๆครับ zion วิลเลียมสันครับวันนี้ 23 แต้ม 7 rebound 5 assist เช่นกันครับเป็น assist ที่มากที่สุดเท่ากับที่ตัวเองเคยทำได้เลยนะครับวันนี้ช่วยทีมได้ดีจริงๆครับในเกมวันนี้เนี่ยนะเพลิแกนมีอีกจุดหนึ่งที่ต้องปรับปรุงครับนั่นคือการยิงจุดโทษ
อือฮึ
วันนี้พวกเขาเนี่ยได้ยิง 39 ครั้ง แต่ลงมา 24 ครั้งเท่านั้นเอง เท่ากับ 61.5% เท่านั้นนะฮะแต่ที่มันแปลกเนี่ยมันแปลกก็คือ
ค่ะ
JJ Redick ครับคนนี้เนี่ยยิงลูกโทษ 91% วันนี้พลาด 2 ลูกติด ถือว่าเป็นของหายากจริงๆ
จริงค่ะ
ในจุดนี้เนี่ยนะเป็นสิ่งที่ New Orleans Pelicans เนี่ยต้องปรับครับเพราะว่าเขาเสียแต้มจากจุดโทษไปแบบทิ้งๆไปแบบนี้เนี่ยโหเป็น 10เนี่ย
อือฮึ
น่าเสียดายจริงๆนะครับสำหรับเกมหน้าเนี่ยครับ New Orleans Pelicans เนี่ยจะได้พัก 2 วันครับก่อนที่จะทำการแข่งขันกับ
ค่ะ
Sacramento Kings ครับในคืนวันพฤหัสนะครับเที่ยงคืนครึ่งหรือว่าเป็นช่วงเข้าต่อของวันเช้าวันศุกร์เนี่ยแหละครับห้ามพลาดนะครับสนุกแน่นอนครับแล้วก็ลุ้นครับลุ้นให้ Pelicans เนี่ยเอาชนะให้ได้
อือฮึ
พวกเขานี่จะได้เบียดบทเบียดเข้าสู่อันดับ 9 มีโอกาสเข้าสู่เพลย์ออฟครับเพราะหลายๆคนเนี่ยอยากชม
ค่ะ
zion วิลเลียมสันครับในเพลย์ออฟ
สำหรับ Memphis Grizzlies ค่ะเกมนี้นะคะก็เป็นเกมที่ 2 ติดต่อกันของเขาค่ะเมื่อเกมที่แล้วนะคะก็โดนซานแอนโทนิโอสเปอร์สค่ะโอ้โหแซงไปอย่างเฉียดฉิวค่ะและเกมนี้ค่ะก็มาเจอกับ
ใช่ครับ
New Orleans Pelicans ที่พกความตั้งใจมาเต็มกระเป๋าเลยค่ะ
จริงครับ
และการแข่ง2เกมติดต่อกันเนี่ยค่ะมีผลจริงนะคะ
มีแน่นอนนะ
มีผลต่อพลังแล้วก็ความคึกในการเล่นของผู้เล่นของ
แน่นอนครับ
Memphis Grizzlies จริงๆค่ะวันนี้นะคะหัวใจหลักของทีมค่ะอย่างจามอแรนเนี่ยมีปัญหาด้านการยิง3 คะแนนมากๆค่ะยิง10ลูกเนี่ยลงไปแค่ลูกเดียวเท่านั้นเองค่ะทำแต้มได้วันนี้นะคะก็คือการลุยเข้าไปวางค่ะแต่สำหรับผู้เล่นในตำแหน่งการ์ดแล้วเนี่ยค่ะการจะหวังทำแต้มโดยการลุยเข้าไปวางอย่างเดียวเนี่ย
มากมากครับ อืม ยากครับ
มันยากนะคะในการเล่นบาสในสมัยปัจจุบันเนี่ยค่ะการยิง3คะแนนเนี่ยถือว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะที่การ์ดเนี่ยจะต้องมีนะคะจะต้องพกมาลงสนามด้วยทุกครั้งค่ะเกมรับการ
อืม จริงครับ
rebound การจ่ายเนี่ยยังถือว่าเป็นเรื่องรองนะคะการยิง3คะแนนเนี่ยต้องทำให้ได้ค่ะแล้ววันนี้ค่ะไม่ใช่แต่จามอแรงที่3คะแนนไม่มาอย่างเดียวค่ะคนอื่นในทีมเนี่ยก็ไม่มาเหมือนกันค่ะ
จริงครับ จริง
ไม่ว่าจะเป็นดีลอนบรูคจาเลน แจ็กสันจูเนียร์ค่ะวันนี้ก็ไม่มานะคะจะมีแค่แต่ตัวสำรองค่ะอย่างเกรสันแอลเลนค่ะวันนี้ที่ทำได้ดีนะคะตอนแรกค่ะก็มีข่าวมาว่าเขาจะไม่เข้าร่วมการแข่งขันนะคะเพราะว่าในช่วงฤดูกาลปกติเนี่ยค่ะเขาก็ได้โอกาสในการลงสนามในค่อนข้างน้อยค่ะแต่พอมาเข้าทำการแข่งขันในดิสนีย์แล้วเนี่ยดูแล้วเนี่ยเขามีผลงานที่ดีแล้วก็เล่นค่อนข้างเข้ากับทีมได้ดีทีเดียวค่ะถือว่าเขานั้นทำได้ดีเลยค่ะดีกว่าคลายแอนเดอร์สันด้วยค่ะที่ผลงานที่ร้อนแรงในช่วงการแข่งอุ่นเครื่องเนี่ยเรายังไม่เห็นในการลงสนามแข่งจริงเลยนะคะในส่วนของโจนาสวาลันชูนัสค่ะกับแบรนดอนคลาร์กนะคะถึงแม้ว่าวันนี้จะไม่ได้โดดเด่นนะคะแต่ในส่วนของหน้าที่ของเขาเนี่ยค่ะเขาทำได้ดีเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการเก็บแต้มใต้แป้นค่ะเก็บวงในนะคะหรือว่าจะเป็นการ
อืม จริงครับ จริงครับ อืม
rebound ค่ะวันนี้ช่วยทีมได้อย่างดีค่ะและเมื่อหัวใจของทีมอย่างจามอแรงวันนี้ไม่ร้อนแรงนะคะเมมฟิสกิสลีก็ยากค่ะที่จะเอาชนะไปค่ะทำให้เมมฟิสกิสลีเนี่ยแพ้นิวออร์ลีนเพลิแกนส์ไปในที่สุดค่ะทำให้เกมนี้นะคะเป็นการแพ้ติดต่อกัน3เกมของเมมฟิสกิสลี
ไม่ไหว จริงครับ
และผลงานของผู้เล่นในทีมในวันนี้ค่ะจาเลนแจ็กสันจูเนียร์ค่ะวันนี้จัดไป22แต้ม2 rebound 2 assist เกรสันแอลเลนค่ะ17แต้มวันนี้ยิง3คะแนนลงไปถึง5ลูกค่ะยิงดีอยู่คนเดียวเลยค่ะวันนี้ในขณะที่จามอแรนค่ะ11แต้ม5 rebound 8 assist ค่ะ field goal วันนี้ย่ำแย่เลยนะคะ 23.8% ในส่วนของ3คะแนนค่ะอย่างที่บอกยิง10ลูกลงไปลูกเดียวไม่ไหวค่ะจบเกม New Orleans Pelicans เอาชนะ Memphis Grizzlies ไปได้ตามคาดค่ะ 109-99 ส่วนในเกมหน้าค่ะ Memphis Grizzlies เนี่ยก็เจอของแข็งอีกค่ะ Utah Jazz เนี่ยถือว่าไม่ง่ายเลยนะคะ
ไม่ง่ายครับ
ต้องลุ้นค่ะลุ้นให้ฟอร์มของจามอแรนเนี่ยมานะคะแล้วเกมหน้าค่ะจะได้สนุกค่ะจะได้สู้กันอย่างสนุกนะคะเราไปปิดท้ายกันที่
จริง ไม่งั้นสู้ไม่ได้
LA Lakers เจอกับ Utah Jazz ค่ะ
สำหรับเกมวันนี้นะครับถือเป็นเกมที่3ของทั้งคู่ที่เจอกันในฤดูกาลนี้ครับ2เกมก่อนหน้านี้ครับในช่วงที่ลีกยังไม่ได้รับการแข่งขันเนี่ยเป็น LA Lakers ครับที่เก็บชัยชนะไปได้2เกมรวดเลยครับและเกมวันนี้ครับ LA Lakers เนี่ยมาเต็มสูบเลยครับ
ค่ะ อืม
ต้องการที่จะล้างความพ่ายแพ้ครับที่เซ็งคนข้างๆของแอดมินเนี่ยนะครับโอ้โหเมื่อวานนี้เขาเซ็งมากเลยที่ Lakers นี่แพ้ไปแต่วันนี้ครับทีมเนี่ยเห็นชัดเจนเลยครับว่าเปิดเกมบุกเนี่ยผ่าน Anthony Davis แบบเต็มๆเลยครับตั้งแต่เปิดเกมมาเลยเนี่ยแล้ววันนี้ครับ
ค่ะ
Anthony Davis เนี่ยก็ไม่ทำให้ทีมเนี่ยผิดหวังครับทำได้อย่างที่ทีมต้องการทุกอย่างนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยถ้าเกิดเอารอยส์โอนิลมาเจอกับ Anthony Davis เนี่ยรูปร่างของ Anthony Davis เนี่ยค่อนข้างได้เปรียบครับสามารถตั้งยิงได้สบายๆหรือถ้าเกิดปรับเอารูดี้โกแบร์เข้ามาประกบเนี่ย
ค่ะ
Anthony Davis เนี่ยก็มีความคล่องที่มากกว่าออกมาประกบไม่ทันเนี่ยก็เจอยิง3คะแนนบ้างเจอยิงระยะกลางบ้างเจอข้ามเข้าไปเพราะว่าเขาคล่องกว่าถือว่าเป็นผู้เล่นที่ตัวใหญ่มีความคล่องมีการยิงที่ยอดเยี่ยมแล้วก็แม่นยำจริงครับโอ้โหวันนี้ Anthony Davis เนี่ยเฉพาะครึ่งแรกเนี่ยนะครับกดไปถึง24คะแนน
ร้อนแรงจริงค่ะวันนี้
โอ้โหสุดยอดจริงๆครับวันนี้เอาไม่อยู่จริงครับเพราะว่าเขาเป็นตำแหน่งที่แบบหาคนประกบได้ยากจริงตัวเนี่ยสูงเกือบเซนเตอร์
อือฮึ
แต่ว่าความคล่องเนี่ยยังกระกาดแบบนี้เนี่ยครับไม่ว่าจะเจอกับ clippers เจอกับยูทาห์แจ๊สเจอกับทีมไหนก็ตามเนี่ยตรงนี้เนี่ยคือปัญหาเลยครับและการทำแต้มระดับ 20 แต้มขึ้นไปเนี่ยในครึ่งแรกเนี่ยนะครับครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่
อือฮึ
20 ของ Anthony Davis ในฤดูกาลนี้ครับก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับในรอบ 10 ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยมีเพียงคนเดียวเท่านั้นครับที่ทำได้มากกว่า
ค่ะ
Anthony Davis นั่นคือโคบี้ไบรอันต์ครับคนนี้นี่ทำไว้ตั้งแต่ปี 2012-2013 ครับ 21 ครั้งกับ 24 ครั้งโอ้โหต้องบอกว่าสุดยอดจริงนะครับแล้ววันนี้เนี่ย Anthony Davis เนี่ยเขาให้สัมภาษณ์เลยเขาบอกว่าไอการที่เขาเข้ามาอยู่ในแบบกลุ่มเดียวกับโคบี้ไบรอันแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นความภาคภูมิใจแล้วก็เป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมจริงๆครับและเขาก็เชื่อว่าโคบี้ไบรอันเนี่ยกำลังเชียร์กำลังมองดูการเล่นของพวกเขาเนี่ยจากบนฟ้าเนี่ยครับโอ้โหวันนี้
อือฮึ อืม
Anthony davis เนี่ย
ซึ้งใจจริงๆนะคะ
จัดให้แบบเต็มๆเลยครับในขณะที่คู่หูของเขาครับรุ่นพี่อย่างเลบรอนเจมส์ครับวันนี้เนี่ยเปิดเกมมาก็คือแบบไปเรื่อยๆครับไม่ต้องเร่งอะไรเขาต้องการให้ทุกคนในทีมเนี่ยมีส่วนร่วมกับเกมครับพยายามส่งบอลให้คนอื่นเล่นพยายามตัวเองเนี่ยยังไม่ต้องเร่งอะไรมากมาเร่งเอาในช่วงครึ่งหลังเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นการลุยทำแต้มการยิง3คะแนนวันนี้ก็มาครับวันนี้เขาทำได้ดีจริงๆครับแต่ปัญหาของทีมเนี่ยไม่ใช่การถ่ายบอลหรือว่าการ
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
flow บอลต่างๆครับแต่เป็นบรรดาตัวยิงรอบๆเนี่ยครับที่ยังทำผลงานได้ผิดหวังจริงครับไม่ว่าจะเป็นแดนนี่กรีนดิออนเวเทอร์
อืม
เจอาร์สมิธอเล็กซ์คารูโซครับเหล่าตัวยิงวันนี้เนี่ยครับผลงานไม่มาเลยครับโอ้โหต้องบอกว่ามีคายคูสมาคนเดียวเนี่ยครับที่พอจะยิงได้นิดหนึ่งฮะและเกมวันนี้ของ Utah Jazz กับ
ค่ะ อือฮึ
LA Lakers เนี่ยครับต้องบอกว่าทั้ง2ทีมเนี่ยสู้กันได้ดีมากในช่วงครึ่งแรกเนี่ย Utah Jazz สู้ตายเลยครับนำโดยโดโนแวนมิเชลเนี่ยนะครับ
ใจหายใจคว่ำกันเลยทีเดียวค่ะ
โอ้โห แต่ Lakers ครับมาเร่งในช่วง quarter ที่3 quarter ที่4ครับโดยเฉพาะลูกยิง 4 point play ของ Anthony Davis เนี่ยครับมันทำให้เกมเนี่ยจบอย่างไม่เป็นทางการครับโอ้โหยิงลงไปได้ยังไงครับลูกนี้สุดยอดจริงๆครับและผลงานของทีมในวันนี้เนี่ยนะครับ Anthony Davis ครับวันนี้ 42 แต้ม 12 rebound 4 assist ครับยิง field goal 46.4% ครับ 3 คะแนนเนี่ย 50% ลูกโทษอีกเป็นกระบุงเลยครับและการทำแต้มระดับ 40 แต้มครั้งนี้เนี่ยนะเป็นครั้งที่ 5 ในฤดูกาลนี้ครับเป็นรองแค่โคบี้ไบรอันครับที่เคยทำไว้ 8 ครั้งครับในปี 2013 ครับและครั้งนี้ครับเป็นการทำระดับอย่างน้อย 40 แต้ม 10 rebound เป็นครั้งที่ 3 เทียบเท่ากับโคบี้ไบรอันที่เคยทำไว้ในปี 2008 ครับสุดยอดจริงๆครับ Anthony Davis ในวันนี้เลบรอนเจมส์ครับ 22 แต้ม 8 rebound 9 assist ครับเกือบจะเป็น triple double อีกแล้วนะครับเนี่ยการยิงการเล่นต่างๆยังคงครบเครื่องเช่นเคยครับชัยชนะวันนี้ของ LA Lakers นะครับทำให้พวกเขาเนี่ยขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งในฝั่งตะวันตกครับเป็นครั้งแรกในรอบตั้งแต่ปี 2010 ครับทีมของพวกเขาเนี่ยกลับขึ้นมาพังงาดอีกครั้งนึงครับ
อืม
สุดท้ายจะไปถึงแชมป์หรือเปล่าเนี่ยต้องมาติดตามชมกันครับ
ค่ะ
มันแน่นอนครับ
ในส่วนของ Utah Jazz ค่ะยังไงทีมของเขาเนี่ยก็เป็นรอง LA Lakers นะคะแถมยังมาขาดตัวหลักอย่างโบยานบอกดาโนวิชค่ะตัวทำแต้มหลักของทีมเลยค่ะแต่ในวันนี้ค่ะเขาก็พยายามและตั้งใจเต็มที่นะคะนำทีมโดยโดโนวานมิเชลค่ะวันนี้ถือว่าโกยแต้มและทำแต้มได้ดีในช่วงครึ่งแรกค่ะโดโนวานมิเชลเนี่ยทำไปถึง
ใช่ครับ เรียบร้อย จริงครับ
21 แต้ม
อืม
ไม่น้อยหน้า Anthony Davis นะคะเลยทำให้ Utah Jazz เนี่ยสามารถเกาะแต้มไปกับ LA Lakers ได้พอเปิดมาในช่วงครึ่งหลังค่ะก็ทำได้ดีนะคะนำ LA Lakers ไปได้ค่ะการผสมผสานการเล่นเนี่ยของไมค์คอลลี่แล้วก็ประสบการณ์ของเขานะคะมีประโยชน์มากๆสำหรับทีมค่ะวันนี้เป็นฟอร์มการเล่นของไมค์คอลลี่ที่แฟนๆยูทาห์แจ๊สเนี่ยต้องการเห็นนะคะก็ขอให้เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆยันกระทั่งเพลย์ออฟแล้วก็ไม่มีอาการบาดเจ็บใดๆรบกวนนะคะยูทาห์แจ๊สเนี่ยได้สู้กับทีมอื่นๆมันแน่ๆในขณะที่รูดี้โกแบร์ค่ะวันนี้ก็เต็มที่แล้วจริงๆค่ะในวงในนะคะเก็บแต้มใต้แป้นค่ะแล้วปิดแต้มเวลาที่เพื่อนเนี่ยส่งมาให้ได้อย่างดีค่ะแถมวันนี้ค่ะยังช่วยกันเล่นเกมรับกับรอยส์โอนิลใส่
จริง สนุก ใช่ครับ จริงครับ จริง
Anthony Davis ค่ะ เห็นแล้วเหนื่อยแทนเลยค่ะ
เหนื่อยแทน
แต่วันนี้ค่ะต้องยอมรับจริงๆว่า Anthony Davis เนี่ยร้อนแรงมากๆ
สุดๆครับ
สิ่งที่น่าเสียดายของเกมวันนี้นะคะ
ครับ
ก็คือโจอิงเกิลค่ะ วงนอกวันนี้ไม่มาเลยนะคะ และก็สำรองทีเด็ดของทีมค่ะ อย่างจอร์แดนคลาร์กสันนะคะ วันนี้ก็ไม่ร้อนแรงเท่าที่ควรค่ะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราคงจะได้เห็นเกมที่มันกว่านี้แน่ๆเลยค่ะ
ทำไมฮะหมูไปแหละฮะวันนี้
วันนี้ยังไม่ค่อยมันเท่าไหร่เลยค่ะ วันนี้นะคะยูทาห์แจ๊สค่ะพยายามไล่เท่าไหร่ค่ะ ก็ตามไม่ทันจริงๆค่ะ แถมท้ายเกมเนี่ยเจอ 4 point play ของ AD เข้าไปอีกก็เรียบร้อยสิคะ
เรียบร้อย
และผลงานของผู้เล่นในทีมโดนวันมิเชลค่ะ วันนี้จัดไป 33 แต้ม 5 rebound 4 assist field goal 40.9%ค่ะ ไมค์คอลลี่ค่ะ วันนี้จัดไป 24 แต้ม 8 assist ยิง field goal 47.1%ทำได้ดีเลยทีเดียวนะคะ จบเกมค่ะ LA Lakers เอาชนะ Utah Jazz ไปได้ 116-108 และสำหรับเกมหน้าค่ะ Utah Jazz ก็จะไปเจอกับ Memphis Grizzlies ค่ะและสำหรับเกมที่เหลือในวันนี้ค่ะ
ใช่ครับ
Indiana Pacers เอาชนะ Washington Wizards ไปได้ 111-100 ค่ะ แชมป์เก่าอย่าง Toronto Raptors เนี่ยยังคงโหดร้ายเช่นเคยนะคะ เอาชนะ Miami Heat ไปได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะ 107-103 Philadelphia 76ers ค่ะ วันนี้เฉือนเอาชนะ San Antonio Spurs ไปได้อย่างหวุดหวิดค่ะ 132-130 มันนำเอาช่วงท้ายเกมนะคะ แต่ก็ปิดเกมไม่ได้ค่ะ โดนเช็คมิลตันยิง 3 คะแนนพาทีมที่ตามเนี่ยกลับขึ้นมานำแล้วก็เอาชนะไปได้ในที่สุดค่ะทำให้ตอนนี้ San Antonio Spurs ตกมาอยู่ที่อันดับ 10 ค่ะ Portland Trail Blazers เนี่ยก็กลับขึ้นไปอยู่ที่อันดับ 9 แทนนะคะ รอชมเกมของ Portland Trail Blazers พรุ่งนี้ต่อค่ะ
เรามาปิดท้ายกันด้วย Play of the Day ครับวันนี้ให้3 Play ครับงามๆทั้งนั้นเลยครับเริ่มที่ Play แรกครับโอ้โหรอนโซบอลครับจ่ายมาให้กับคู่หูของเขาอีกแล้วครับอย่าง zion วิลเลียมสันครับโอ้โหลูกนี้บินเข้ามาครับจับ
ค่ะ
alley-oop งามๆอีกแล้วครับหนักหน่วงจริงๆครับ
อือหือ
เราไปต่อกันที่ play ที่2ครับลูกยิงดับฝันของ San Antonio Spurs ครับเจอเชคมิลตันครับโอ้โหถ้าลูกนี้ยิงไม่ลงเนี่ยสเปอร์มีโอกาสชนะเลยนะครับ3เกมรวดแต่สุดท้ายครับเชคมิลตันบอกว่าใจเย็นๆครับพี่สเปอร์ผมทำได้โชว์เข้าไปโอ้โหลูกนี้ปวดใจมาก
ค่ะ เออเสียดายแทนสเปอร์จริงๆค่ะ
เชื่อว่าเป็นแฟนสเปอร์นี่ปวดใจจริงๆครับและ play สุดท้ายครับต้องยกให้กับ Anthony Davis ครับโอ้โหวันนี้ครับยิงให้กับโคบี้ไบรอันบนฟ้าครับโอ้โห 4 point play ลูกนี้ยิงใส่รูดี้โกแบร์ด้วยโอ้โหเต็มๆเลยครับลูกนี้สุดยอด
อืม สุดยอดเลยจริงๆนะคะ
ยิงเหมือนง่ายนะครับแต่จริงๆลูกนี้มันยากมากๆโอ้โหสุดยอดจริงๆครับวันนี้ต้องยกให้กับ
ใช่เพราะรูดี้โคแบร์นี่สูงมากๆค่ะ
Anthony Davis ครับ
สำหรับพรุ่งนี้นะคะก็สนุกสุดมันค่ะ6 คู่เริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนครึ่งค่ะมาถึงตรงนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์
เช่นเดิม กดซับ
ให้พวกเราทั้งสองคนด้วยนะคะนึกถึง NBA นึกถึง NBA Mania นะคะวันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตามชมพวกเราทั้งสองคนค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ